สวัสดีครับ คลิปนี้มาแนะนำวิธีตรวจเช็คสายพานเบอร์ เอ็ม ยี่สิบสองจุดสี่ นะครับ เป็นเครื่องซักผ้าฝาบนยี่ห้อ LG นะครับ สำหรับทุกคนที่มีเครื่องซักผ้า LG นะครับ ที่มีอายุการใช้งานเกิน สี่ห้า ปีขึ้นไปนะครับ สายพานเครื่องซักผ้าก็จะเสื่อมเร็วนะครับ ยิ่งเครื่องซักผ้าที่มีน้ำหนักเกิน สิบ กิโลขึ้นไปนะครับ สายพานมันจะทำงานหนักนะครับ สภาพของสายพานตัวนี้เป็นสายพานที่ถูกน้ำท่วมนะครับ มันก็ดู สภาพแย่หน่อยนะครับ ลักษณะวิธีการสังเกต สายพานนะครับ เราจะดูด้านข้างของสายพานนะครับ มันจะมีลักษณะมันวาวนะครับ แล้วก็สายพานเนี่ยมันจะเล็กลงนะครับ สาเหตุก็เกิดจากการเสื่อมสภาพของสายพานนะครับ คือสายพานมันเล็กลงนะครับ ถ้าเราสังเกตเวลาปั่นแห้งนะครับ มันจะมีเสียงดังนะครับ ก็คือสายพานมันฟรี คือร่องของพูเล่แกนถังเนี่ยมันยังเท่าเดิมนะครับ แต่สายพานของเครื่องซักผ้าของเราเนี่ยมันเล็กลง มันก็เลยฟรี สังเกตง่ายๆนะครับ เวลาเราใส่ผ้าหนักๆนะครับ เวลาปั่นแห้งเนี่ยจะมีเสียงดังอิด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 เวลาปั่นนะครับ หรือดูขอบข้างของสายพานก็ได้นะครับ อขอบข้างสายพานเนี่ยถ้าตัวใหม่เนี่ยมันจะเราจะมองไม่เห็นใยสังเคราะห์ที่อยู่ในตัวสายพานนะครับ อันนี้เรามองเห็นเลยนะครับเนี่ยตรงมันจะมีสีขาวๆวาวนะครับ ก็คือสาย เป็นเชือกนะครับ เป็นเชือก โพลีเอสเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่ยึด สายพานนะครับ ตรงนี้ก็คือสายพานมันสึกเยอะแล้วนะครับ อาการที่ฟองก็คือมันเสียงดังเวลาปั่นแห้งหรือเวลาปั่นซักเนี่ยถังมันไม่ค่อยหมุนนะครับ เพื่อนๆก็ลองเช็คตามนี้ลองดู